ตบมือดังๆหนึ่งสองสามสี่ห้าขออีกครั้งหนึ่งค่ะปหนึ่งเอนตัวมาค่ะ เอนมาค่ะ เลี้ยวมาค่ะ เลี้ยวมาค่ะ
ตบมือ เอนตัวมาค่ะ เอนมาค่ะ เลี้ยวมาค่ะ เลี้ยวมาค่ะ เปลี่ยนมือให้เป็นรูปไข่ เปลี่ยนมือให้เป็นรูปไข่ค่ะ เออ เออ โอเค ตอนนี้นะคะเป็นแถว
นะครับ ตัวที่ผิดก็คือนี่แหละนิโคตินนะครับนิโคตินมันจะเขาเรียกมันหลั่งสาร นะ บางคนขี่รถเสียงดังบางคนไปแกล้งเพื่อนนะครับคนอื่นเขาเป็นไงเขารำคาญแต่คนแกล้งรู้สึกมีความสุขใช่ไหม คนแกล้งมีความสุขนะครับอันนี้คือตัวตนที่เรามองเห็นตัวตนที่คนอื่นมองเห็นเขายังไงนะครับเขาไม่ชอบ เราก็ต้องปรับ ตัวเองลงมาถูกไหมลูกไอคนที่แต่งรถเสียงดังเป็นไง
ครับ ไม่เท่นะครับเป็นจ่าเป็นค่านิยมที่ผิด ขาดความระมัดระวังในการใช้ยา ขาดความระมัดระวังในการใช้ยา ขาดความ คู่นี้คู่นี้ มา นี่สองคนนะ ลงสองคนมาลุกลุกสองคนเรา
นี่เขาบอกว่า มีวัยรุ่น จำนวนมากเข้าใจผิดว่าบุหรี่ไฟฟ้า ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพร่างกายหรอกจริงไหมครับ
ข้างหมอจะเป็นเหยื่อปรบมือหนึ่งครั้ง สามครั้ง เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเราจะเล่นจนกว่าจะจบ นะครับวันนี้เริ่ม